พี่น้องลัดป่าลัดดงมา ในที่สุดเราก็มาฮอดแล้ว
มาพบเจอ
มาพบเจอมาฮอดมาพบเจอ หาแดกดากมึงเอ้ยอีผากตำตับตำปอดมันตัวหนึ่ง พูดมาฮอดแล้ว เขามาทีหลังเขามาฮอดก่อน ครับพี่น้องมาฮอดแล้วครับ ทุ่งนาล้วนๆตั้งเวทีแล้วครับ
ถ้าเราใส่อย่าง
บ้านหนองหินตำบลศรีโคตร ทงหน้าครับพี่น้องทงหน้า นี่บ่ทางลง
อาจจะแม่นพอ
เลิศ เจ้ามาทางไหนสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับเชิญครับเชิญครับผม
บัตรเท่าไหร่ครับวันนี้
วันนี้บัตร120 บาทครับหน้างาน
งานอีหยังครับผมนี่
นะพุทธาภิเษก
อ๋อ
พุทธาภิเษกครับ
ครับ
ฉลองชุมประตูของ
ค่อยไปซีเรียนพาไปพูด
ไปใส่
บ้านน้องหินทั้งพุ่น
ฮะ
แมนโอ้ฮาแดกดากมานี่
บัดนี้รถมาเขาสิมาทางบ่ไปมาบ่ได้เด้อบัดนี้มันโค้งหักศอก
เขาลัดมา
แมนครับ
ปทุมรัฐ
แมนครับ
เอาเสี่ยวมาว่าปีมานี่เนาะ
แม่
มาตะบุญโอเคกันเล่นเสร็จลังก็ง่ายอยู่ครับผมเอา
เอาขอบคุณครับขอบคุณครับบัตรละ120ครับค่ำคืนนี้ นี่ไปจอดใช่ปะ มาถึงตอนนี้โอ้ โก้ สวัสดีครับ หลงทาง อันนี้คือใส่ฮอตสปอตป่ะ มีสัญญาณที่คือใส่ฮอตสปอต ก็คือไปทางคุณล่ะ
ใช่แล้วพ่อคือว่าอย่าง พ่อเดียวนี่
แล้วก็
พ่อเดียวคือเดียว
ว่าเราจะถ่ายคลิปก่อน อยู่นี่ก่อน เอา บ่มีสัญญาณติ ว่าทุกขอว่าทุกข้อนี่ ยาวว่าทุกข้อมีสัญญาณ มาฮอดจอดเถิงนะครับพี่น้อง แดดคัก จวดจาดฟาดบึ้ม โอ้ย ห้องน้ำห้องท่า วันนี้ทุ่งนาล้วนๆ นะครับ ถ่ายคลิปบ่ ไปไส เออ ยังบ่มีหม่องอยู่เด้ สิไปจอดพุ้นได้เดี๋ยวนี้ เนาะ แต่ว่าใครอยู่ มันล่ม ฮ่มไม้ทางพุ้นมีบ่ยาวพุ้น ไปจอดพุ้นบ่วะ เดี๋ยวถ่ายคลิปแล้วสิย่างลงไป นี่ครับ ผู้จัดการครับ ผู้จัดงานวันนี้นะครับ เป็นยังไงครับ ผู้จัดครับ
หลงทางครับ
หลงทาง
อันดับแรกหลงทาง ลองกิน
ขอบคุณกำลังใจครับพี่น้องครับ แต่ว่าเขาจะไปจอดไสเท่านั้นล่ะ เนี่ยอยู่ข้างรถนี่ เอาเก้าอี้ไปนั่งไป สวัสดีครับ สัญญาณบ่ดีเนาะ แถวนี้เนาะ นี่ นั่งเล่นนี่ ทางพุ้นก็มีฮ่มบ่น่ะ เขาจะเอารถไปพุ้นบ่วะ ยาว โอ้ รถของไผ มาเด้อพี่น้อง มาม่วนนำกัน บัตรละ 120 ครับ งานพุทธาภิเษกครับ หม่องอาบน้ำอยู่ไสเฮือบัดนี้ วัดบ่ <laughs> เด้อนางเด้อ เด้อ เด้อนางเด้อ ตึง ตึง <laughs> อ้าว อ้าว ไปไหนมานะฮะ โอ้ มาแล้ว มาแล้ว ขอบคุณทุกกำลังใจครับ พี่น้องครับ พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเอ้ย เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม